ครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับลูกนัทฟอร์ดปทุมนะครับ แล้ววันนี้ลูกนัทก็มีรถ Ford Ranger ตัวใหม่นะครับเป็น Next Gen มาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ซึ่งเราจะพาไปชมรุ่นอะไรกันนั้น เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ คันนี้นะครับที่เห็นสีบรอนซ์เงินตรงนี้นะครับ คือรุ่น Wildtrak นะครับ แต่ว่าเป็นตัวขับ 2 นะครับ คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับ แรงม้าอยู่ที่210 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่500 นิวตันเมตร และคันนี้นะครับมาพร้อมกับราคาค่าตัวเพียงแค่ 1,159,000 บาทนะครับ เรียกว่าไม่แพงเลยนะครับสำหรับออปชันตัวนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ว่ารายละเอียดออปชันและสเปครุ่นนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ฝากระโปรงดีไซน์มาใหม่นะครับทำให้มัน ลู่ลมได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับ จะเป็นสีคล้ายๆกาไฟนะครับ จะมีขนาดใหญ่แล้วก็ มีช่องให้ลมเข้าได้มากขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับกล้อง 360 ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ถัดมาดูด้านข้างกันนะครับ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟ LED นะครับ แล้วจะมี Daylight ด้วยเป็นตัว C นะครับผม เป็น LED เป็นโคมข้างในแบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับ เรียกว่าครบเลยนะครับสำหรับคันนี้ ส่วนกันชนนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ติดมาให้นะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์รอบคันมาด้วยนะครับผม ไฟตัดหมอกก็เป็น LED นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมี ตัวหูลากจูงให้สองข้างนะครับ สำหรับสายออฟโรดเนี่ยต้องถูกใจ ตัวนี้เลยนะครับผม เพราะว่าเราสามารถลากให้มัน balance กันได้นะครับ โอเคครับ มาดูกันต่อเลยครับ ด้านข้างนะครับ คันนี้นะครับ ตัวรถรุ่นนี้เนี่ยจะขยายฐานล้อกว้างขึ้นนะครับ 50 มิลลิเมตรนะครับ จะทำให้รถในเกาะถนนดีขึ้น แล้วก็การควบคุมรถดีขึ้นนะครับ ส่วนตรงคิ้วล้อตรงนี้นะครับ จะเป็นคิ้วล้อเดิมจากโรงงานนะครับ จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ ส่วนล้อแม็กคันนี้จะให้มาเป็นล้อขอบ 18 นะครับ มาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์นะครับผม เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ มาพร้อมกับโช้คตัวใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็น monotube ด้วยนะครับ โอเคนะครับ มาดูกันต่อครับ สัญลักษณ์ด้านข้างตรงนี้นะครับ จะบอกว่าคันนี้นะครับ เป็นรุ่น ตัวท็อปของขับ2นะครับ ก็คือ Bi-Turbo นั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัวเกียร์ 6 speed เนี่ยจะมีแค่คำว่าเทอร์โบอย่างเดียวนะครับ กระจกหูช้างเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีดำกาไฟนะครับ มาพร้อมกับ กล้องรอบคันที่จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ข้างบนจะเป็นราวหลังคาของเดิมจากโรงงานติดมาให้แบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยแข็งแรงมากๆเลยนะครับ ส่วนคิ้วกันสาดนะครับ ลูกนัทก็ติดให้เลยทั้ง 4 บานเลยนะครับ กระจกนะครับ จะติดฟิล์ม อันนี้ติดเป็นฟิล์ม 60 รอบคันนะครับ เรียกว่าใช้งานได้ดีนะครับ กลางคืนก็ไม่มืดจนเกินไปครับ ส่วนประตูจับนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนใหม่นะครับ เราสามารถเปิดประตูเพียงแค่เราเอามือสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถล็อกรถเพียงแค่เอานิ้วสัมผัสตรงนี้นะครับ ราวบันไดก็ออกแบบมาใหม่นะครับ ด้วยดีไซน์ใหม่ ข้างบนจะเป็นสีดำด้านนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นสี เงินเงินหน่อยนะครับผม ถัดไปดูกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับ ขาดไม่ได้เลยครับ ของรุ่น Wildtrak นะครับ จะต้องมี sport bar มาให้นะครับ อันนี้คือติดมาให้จากโรงงานเลยนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฝาถังน้ำมันนะครับ ที่พิเศษสำหรับ Ford Ranger Gen นี้นะครับ ก็คือจะได้เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับลูกค้าข้างหลังเนี่ยเราก็มีดิสเบรกมาให้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับการที่เราได้วางโช้คใหม่นะครับ โดยเอาโช้คเนี่ยออกมาอยู่ข้างนอกแชสซีนะครับทำให้ฐานล้อเนี่ยกว้างขึ้นนะครับ บอกเลยว่าคันนี้นะครับ เข้าโค้งหนึบมากๆเลยนะครับ มาดูกันต่อครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่เหยียบนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถขึ้นลงรถได้ง่ายขึ้นนะครับ เราสามารถเอาขาเหยียบตรงนี้ปีนขึ้นไปได้เลยนะครับผม มาดูกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็น ไฟท้ายเป็นตรงนี้จะเป็นหลอด LED มาให้แล้วนะครับสำหรับตัวท็อปนะครับ ดีไซน์มาใหม่นะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆเลย แล้วก็ ข้างในนี้นะครับ จะมีตัว blind spot อยู่นะครับ จะเป็นเรดาร์ตรวจจับนะครับ ในเวลาที่เราขับรถแล้วเรา มอง มุมอับสายตาไม่เห็นนะครับ จะมีสัญญาณเตือนที่กระจกมองข้างนะครับ ด้านท้ายดีไซน์ใหม่นะครับ ฝาท้ายก็จะมี แนวโค้งมากขึ้นนะครับ ส่วนตัว Ranger เนี่ยก็จะฝังไปกับตัวรถเลยนะครับผม กล้องถอยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวลูกน้าจะเปิดด้านหลังให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นฝาท้ายผ่อนแรงด้วยนะครับ ลูกค้า liner เนี่ยจะติดมาจากโรงงานเลยนะครับสำหรับตัว Wildtrak นะครับ และการดีไซน์ liner ตัวนี้ให้มาใหม่นะครับทำให้ เราสามารถไปเข้าแคมปิ้งแล้วก็นอนได้นะครับ เพราะว่า มันจะไม่ทำให้เราเจ็บหลังนะครับ เพราะมันมีความเรียบมากขึ้นนะครับ แล้วจะมีตัวปลั๊กให้ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบเป็นงานช่างนะครับ ตัวนี้ก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ โอเคนะฮะ นี่ครับใช้มือเดียวปิดได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะครับ มาครับมาดูในภายในกันนะครับ ภายในนะครับคันนี้จะออกแบบเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลพวงมาลัย แล้วก็หลังคาตรงนี้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ พร้อมกับเดินด้ายสีส้มนะครับสำหรับรุ่น Wildtrak พวงมาลัยนะครับ ก็ยังคงเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ส่วนหน้าปัดนะครับ ก็จะเป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลมาหมดแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าสวยงามมากแล้วก็บอกข้อมูลทุกอย่างตรงนี้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ หน้าจอตรงนี้นะครับ จะเป็นหน้าจอที่ทำงานร่วมกับระบบ Ford Plus นะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้ทุกอย่างนะครับ ดูข้อมูลจากที่จอได้เลย สามารถสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์เปิดปิดรถได้จากโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนบนโลกนะครับ เราก็สามารถเชื่อมต่อกับรถของเราได้เลยนะครับ เช็คว่าจะต้องถ่ายน้ำมันเครื่องตอนไหนรถวิ่งกี่โลดูได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวลูกนัทจะให้ดูนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้อง 360 ด้วยนะครับ นี่นะครับ เราสามารถเลือกดูได้เลย เห็นไหมฮะ แล้วก็เราสามารถเลือกดูกล้องได้นะครับผม นี่นะครับ ดูกล้องหน้ารถก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้สตาร์ทนะครับ มันเลยจะเห็นแค่นี้ ปกตินะครับ มันจะมีเส้นให้ข้างหน้านะครับผม แอร์ตัวนี้นะครับ ก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ เราสามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ด้วย โอเคครับ แล้วก็ นี่นะครับ ตัวนี้เราก็ให้ wireless charge มาให้ด้วยนะครับ เกียร์ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ 10 speed นะครับ บอกเลยว่าขับสนุกมากๆ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์แบบก้าวกระโดดครับ เราก็สามารถปรับเป็นโหมดสปอร์ตก็ได้โหมด manual นะครับ เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยงามมาก และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ลูกนัทเลยมาให้ดูเลยครับนี่ครับ ถ้าเป็นตัว Wildtrak นะครับ เราจะมีกล่องเก็บของข้างหน้าให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เราสามารถใส่สัมภาระตรงนี้ได้เลย แล้วก็ที่วางแก้วนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่า ทำเก็บทุกอย่างไว้ดีหมดเลยนะครับ เวลาเราไม่ใช้เราก็ปิดทำให้มันไม่เกะกะเราด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปจบคลิปกันด้านหน้านะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัว Wildtrak ขับ 2 คันนี้นะครับ ตัวท็อป บอกเลยว่าระบบความปลอดภัยของเขานะครบจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ ก็สามารถ ขับจนถึงความเร็วหยุดนิ่งได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้อง เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเลยนะครับผม แต่ว่ารถเนี่ยก็จะดับก็จะ เข้าเปลี่ยนยกเลิกเองภายในเวลา 3 วินะครับผม บอกเลยว่าคันนี้คุ้มจริงๆนะครับ มีระบบอีกมากมายนะครับที่ Ford ให้กับรถรุ่นนี้มานะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ โทรเข้ามาคุยกับลูกนัทได้เลยนะครับ ลูกนัทจะทิ้งรายละเอียดช่องทางการติดต่อให้ด้านล่างนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ถูกใจรถคันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของลูกนัทด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลูกนัทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ